สวัสดีครับผมในรายการเซตไทยกันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Minecraft Bedrock Edition นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสร้างฟาร์มนะครับผม ซึ่งฟาร์มที่เราจะสร้างนั้นก็จะประกอบไปด้วยฟาร์มข้าวนั่นแหละเออเพราะว่าเนื่องจากผมมีแค่ข้าวในตอนนี้นะ ในอนาคตผมก็อาจจะมีมันฝรั่งแล้วก็แครอทแล้วก็อาจจะมีบีทรูทด้วยก็ได้ แล้วก็ผมก็มีอ้อยอยู่ในขณะนี้ ผมได้ทำการปลูกป่าข้างบ้านก็เอ่อเพิ่มจำนวนไม้ไว้สำหรับตัดในอนาคต แล้วก็ผมก็ได้ทำการเกลี่ยพื้นสักระดับหนึ่งเพื่อที่ตัวเองจะได้ทำการทำฟาร์มตรงบริเวณนั้นนะครับผมก่อนอื่นเราเตรียมของกันนะครับ โอเค ผมได้ไม้มาแล้วป่ะเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า ซึ่งฟาร์มที่ผมจะสร้างนั้นเป็นขนาดตารางสี่คูณสี่ของตารางผักนะก็อย่างเช่นน้ำหนึ่งบล็อกสามารถแผ่กระจายไปได้สี่ใช่ไหมผมก็จะต้องมีจุดที่มีน้ำเนี่ยประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่โอเค เรามาเร่ง speed กันดีกว่าโอเค ได้ประมาณนี้ผมก็ล้อมรั้วเลยโอเค เว้นช่องสลับการเข้าไปด้วยนะครับ เราจะใช้พืชจากที่ผมเคยปลูกมาปลูกต่อเด้อโอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำการสร้างอีกสามแปลงนะครับ โอเค ตัดภาพ โอเค เราก็สร้างมาได้สี่แปลงแล้ว เดี๋ยวก็จะมีข้าวมันฝรั่งแครอทแล้วก็บีทรูทนะ ส่วนในฟาร์มอ้อยเดี๋ยวผมสร้างในวันต่อไป ก่อนอื่นเลยเราต้องทำน้ำ infinity ก่อน เพราะว่ามันต้องใช้น้ำเยอะมาก ซึ่งการทำน้ำ infinity ของผมก็คือการสร้างสี่คูณสี่แล้วก็เอาน้ำมาว่างคนละมุม แบบนี้โอเค เราจะทำการขุดสลับฟันปลานะครับโอเค หลังจากที่เราทำสลับฟันปลาแล้วก็เอาน้ำไปเติมตรงจุดที่เราขุดนะโอเค ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปทำการ craft slab แล้วก็เอา slab มาวางในบล็อกที่มีน้ำนะครับ โอเค การที่เราวางน้ำแบบตรงข้างบนนี้นะครับ มันจะทำให้มีน้ำอยู่นะ แต่ก็แค่เราจะไม่ต้องเดินตกน้ำแล้วไอเทมก็จะได้ไม่ตกน้ำได้เช่นกันนะครับผมโอเค เราเอาอ้อยมาปลูกได้เลย แล้วก็เสร็จไปอีกฟาร์มหนึ่งนะครับผม โอเค อี พี หน้ามาเจอกับการสร้างฟาร์มสัตว์นะครับผม สำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ